รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้รายการท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒนธรรมครับกับผมแม็กกี้เจียโรจน์ไทยพงศกุลครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่จังหวัดตราด สุดชายแดนภาคตะวันออกครับ ซึ่งห่างจากกรุงเทพไม่ไกลนะครับถ้าเกิดขับรถมาสบายๆก็ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับแล้ววันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลยครับชุมชนบ้านแหลมมะขามอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดครับ ซึ่งที่นี่เป็นอีกหนึ่งชุมชนการท่องเที่ยวครับในโครงการบวรออนทัวร์ครับที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า100 ปี แล้ววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปฟินที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนตามผมมาเลยดีกว่าครับไป
ชุมชนบ้านแหลมมะขามมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า100 ปีครับ ที่นี่ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยชุมชนตราดและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราด ให้นำอัตลักษณ์วิถีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของชุมชน มาสร้างเป็นจุดขายให้แก่นักท่องเที่ยว มีการบริหารจัดการโดยชุมชนนำโดยผู้ใหญ่บ้านอารมณ์ดี ผู้ใหญ่สุเทพบุญเพียรคนนี้แหละครับ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านแหลมมะขามอยู่ด้วยครับ
ผู้ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ผมแม็กกี้ครับ วันนี้จะพาผมไปเที่ยวที่ไหนในบ้านแหลมมะขามบ้างครับ
เดี๋ยวจะพา ไปเที่ยวให้สง่า
สงัด
ใช่ให้สง่าคือไปให้สนุกเต็มที่
โอ้
นะ
สงัดก็คือให้สนุกเต็มที่
ครับ
โอ้โหแล้ววันนี้เที่ยวสงัดของผู้ใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้างผู้ใหญ่
กิจกรรมหลักๆ ที่มาแล้วสนุกก็คือล่องเรือ
ครับ
ชมบรรยากาศของป่าชายเลนชมบ้านหุ่นกระดาน การแสดงถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่ เก็บไว้นานแล้วไม่รู้จะใช้ยังไงได้เอามาแสดงเรื่องของการ ใช้งานตามยุคตามปัจจุบันของเขา
ครับ
แล้วก็การตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวง
น่าสนใจครับ
เป็นพิพิธภัณฑ์ของจังหวัดตราดย่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่มาแล้วมะขามจะต้องขาดไม่ได้คือโต๊ะวาลี
โอ้โห ผมว่าน่าจะสนุกแล้วครับผู้ใหญ่เราไปเที่ยวสงัดกันเลยดีกว่าครับไปผู้ใหญ่
ไปเลยครับพร้อมแล้วไปให้สง่าเลย
ชาวชุมชนบ้านแหลมมะขามมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ถึงวันพระก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมกันครับ โดยวัดแหลมมะขามแห่งนี้ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในชุมชน มีบรรยากาศสงบร่มรื่น และเป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมาผูกพันกับขนบธรรมเนียมประเพณี และความเชื่อต่างๆของคนในชุมชน
พระประธานหรือพระพุทธอะไรตรงนั้นเลย
อันนี้คืออะไรนะครับ
ที่ใส่อัฐิอดีตเจ้าวาด ทุกองค์จะเอามาบรรจุไว้ที่นี่
อืม รวมกันเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
หลังเหมือนคล้ายๆว่าแถวๆกุฏิพระ
หลังวัดหลังวัดซึ่ง
หลังวัดง่ายๆเลย รู้สึกว่าต้นไม้มันแบบ
เรื่องน่าแปลกอีกอย่างหนึ่งของชุมชนนี้คือแม้จะไม่มีผู้นับถือศาสนาอิสลามเลยแม้แต่คนเดียว
ต้นไม้มีค่าล้วน
ไม่รู้จักหรอกแล้วก็ยังไม่รู้ความสำคัญหรือความเป็นมาเดี๋ยวยังไงให้ผู้ใหญ่ลองเล่า
แต่กลับมีศาสนสถานของชาวมุสลิม ที่เรียกว่าโต๊ะวาลี ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัดแหลมมะขามแห่งนี้ด้วยครับ
ตัวของข้าพเจ้าเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งเดียวในประเทศก็ว่าได้
ก็
ตามตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน โต๊ะวาลีคือที่สิงสถิตดวงวิญญาณของโต๊ะ หรือผู้เฒ่าผู้แก่ในศาสนาอิสลาม และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีมุสลิมทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาเคารพสักการะอยู่เป็นประจำ สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นชุมชนสองตำนานสองศาสนาที่อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขครับ
เราขอเราก็จะยังไงก่อนครับผู้ใหญ่ผมต้องทำไง
เราใช้ มือเข้าไปงมทรายแล้วตั้งจิตอธิษฐานสิ่งที่เราจะขอ
อ๋อ ครับก็คือข้างในเนี่ยมีทรายอยู่
แล้ว ใช่ครับใช่แล้วก็เอาทรายพรมหัว
อ๋อครับผม ทรายแบบแต่หัว
ให้สมความตั้งใจแล้วก็จะ เปลี่ยนตรงนู้นให้เปลี่ยนตรงนี้ให้เปลี่ยนในนั้นให้สำหรับที่นี่นะครับ
อืม ครับผม
พอสำเร็จหวังได้ผลกลับ มาตาม 100% ที่เขาบอกเราก็จะ มาทำการ ใช้คำว่า
อะไรนะทำในสิ่งที่บอกในสิ่งที่บอกไว้อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวผมลองดูเลยนะ <laughs> ลอง
ตอบแทน ในสิ่งที่ขอไว้ เลยครับเลยครับ งมเข้าไปลึกๆมันจะรู้สึกเย็น เนี่ยเจอแล้วโฉนดคนมาบนบานให้ขายที่ได้พอดีเห็นโฉนด
เดี๋ยวผมลองงมก่อนนะ
ก็มีความคุ้นเคยกับไอ้
โอ้ยทรายมันละเอียดมากเลยครับทรายมันละเอียดมากเลย
แถบเส้นแบบนี้ ทรายมันถูกล้างน้ำอย่างดี
อ๋อ ทรายจะละเอียดยิบเลยครับพอล้วงเข้าไปแล้วเสร็จแล้ว นะครับ
ตั้งจิตอธิษฐานว่าเราจะอธิษฐานอะไรหรือขออะไร ขอให้
แล้วก็เอาทรายมาพรมบนหัวแบบนี้
ใช่ใช่ใช่มาประมวล
อย่างนี้นะครับนี่ทรายตรงนี้ก็
นี่มีคนมาขอให้ขายที่ได้ เนี่ย
ไปขุดของเขามาเดี๋ยว
เดี๋ยว
ของเขา
มีคนมาขอให้ขายที่ได้แต่เราไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์เขาจะ
ยังไง
มาเปลี่ยนอะไรตรงไหนให้
นี่ผมว่าพรมบนหัวเลยนะครับ นี่